สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแรกของเรานะครับ ยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ คลิปนี้พากันมาเล่นเกมคำถามกวนๆกันดีกว่านะครับ มาเลือกเลยครับ เอาหมวดไหนก็ดี เอาเป็น หมวดสัตว์เอาเป็นหมวดทั่วไปด่านที่หนึ่งก่อนแล้วกันนะครับ ไปตลาดต้องระวังอะไร ระวังอะไรวะข้าวแกงหมูขนมหวาน ผักละมั้งกลัวโดนผักเอาผักอ่ะถูก ต่อไปต่อไป ทำไมนกถึงชอบบินมาไทย อาหารอร่อย บินมาเที่ยว อ่า เคยเดินมาแล้วเหนื่อย พื้นที่เยอะ เดินแล้วเหนื่อยมากมาถึงจะบินมา ถูกเฉย จินซีมีพี่น้องสองคนชื่ออะไร อ่า จิน A จิน B จิน A จิน I จิน A จิน B ละมั้ง โอ้ยง่าย เด็กๆ ผักอะไรชอบความรุนแรงผักบุ้งไฟแดง เออ ผักบุ้งไฟแดงนี่แหละอ้าวผิดอะไร ผักตบชวาเอาไม่ให้ผักบุ้งไฟแดง เออผิดก็ผิด สามคะแนนครับเกมนี้ เอาไงต่อ สามคะแนน กดตรงไหนอ่ะ อ๋อ ก็คือตอบผิดก็ต้องเริ่มใหม่ใช่ไหม เอาเอาหมดเดิม จังหวัดอะไรมีค่าอุปกรณ์ห้องน้ำแพงที่สุด อ่างทองเออว่าเลยเห็นป่ะ คะแนนผ่านไป เวลาท้อแท้ต้องไปไหน ท้อแท้ ท้อแท้ ลงทะเล โรงพัก โรงพักอ่ะ เอ้าทำไมอ่ะ เราท้อแท้โรงพักเลย เฉลยทะเล เพราะว่าเสียงคลื่นบอกให้เรา สู้สู้ เออ ให้มันได้อย่างนี้สิ สรุปผิดหนึ่งคะแนนเท่านั้นแหละ ก็เดี๋ยวไว้ อี พี หน้ามาใหม่แล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมไปศึกษาข้อมูลรอบตัวก่อน อะไรนะเขาเรียกอะไรนะ ความรู้รอบตัว เดี๋ยวมาลุยกันใหม่ อี พี นี้ก็ ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยว อี พี หน้ามาเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ